สำลีเข้าไปทำอะไร หม่องอยู่ดีเนาะ ฮะ คือได้หม่องอยู่ดีแท้คะ สำลีจ๋า คือไปนั่งคอหม้ออยู่จั่งซั้น ได้หม่องอยู่ดีแท้ พุ้นน่ะ หม่องอยู่เพิ่น เขาไปเล่นอีหยังอยู่ในหั่น ฮะ เขาไปเล่นอีหยัง เอาอีหยังเขาไปเล่นอยู่ในหั่น เอาอีหยังเขามาเล่น โอ้ย เอาสร้อยพี่แป้งมาเล่น แล้วทำไมพี่สำลีต้องไปนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะลูก หืม คือเขาไปนั่งอยู่จั่งซั้น ฮะ บุ้ย คือได้หม่องเล่นดีแท้ ฮะ สำลี โอ้ย เบิ่งหม่องอยู่เพิ่น หม่องอยู่เพิ่น คือได้หม่องอยู่ดีแท้ พุ้นล่ะผู้น้อย ถุงเงิน ถุงเงินตา เป็นแมวนอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหม นอนตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นแมว โอ้ย นอนกลางบ้านเลย แล่นติงลิงติงลิงติงลิงมานอนอยู่นี่ ฮะ หว่างหั้นยังแล่นหยอกกันอยู่ อ้าว สำลีออกมาแล้วเหรอ สำลีออกมาแล้วเหรอ สำลีหิวข้าวยังคะ สำลีหิวข้าวยัง อุ้ย หล่น พี่สำหิวข้าวยัง สำลีหิวข้าวยังคะ หิวข้าวไปเนาะ สำลีหิวข้าวไป หิวข้าวไปเนาะ ไป เดี๋ยวแม่ทำข้าวให้ กินข้าวไป สำลีมานั่งรอกินข้าวเหรอคะ ไปไปไปกินข้าว น้อยล่ะ น้องน้อยหิวข้าวยังคะ ถุงเงินหิวข้าวยัง ถุงเงินหิวข้าวยังคะ ถุงเงินหิวข้าวยัง หิวข้าวยังเนาะ ถุงเงินน้อยหิวข้าวยัง หิวข้าวยังคะ โอ้ย ทรงสิหิวนอนหลายก็หิวข้าวละเบิ่งทรง